ครั้งที่ หกสิบเอ็ด
เพราะฉะนั้นก็ขอให้ทุกท่านได้พิจารณาว่าอะไรแน่ที่เป็นเครื่องกั้นการเจริญสติ โรคภัยไข้เจ็บ เป็นสิ่งซึ่งบังคับบัญชาไม่ได้เลย เมื่อมีการเกิดขึ้น มีตาก็มีโรคตา มีหูก็ต้องมีโรคหู มีจมูกก็ต้องมีโรคจมูก มีลิ้นมีกายก็ต้องมีโรคลิ้น โรคกาย เป็นของธรรมดาที่จะต้องเกิดขึ้น และข้อความในพระไตรปิฎกที่จะขอกล่าวถึง ก็เป็นเครื่องที่แสดงให้เห็นว่าการเจ็บไข้ได้ป่วยนั้นไม่เป็นเครื่องกั้นการเจริญสติปัฏฐาน สำหรับผู้ที่มีความเข้าใจในเรื่องของการเจริญสติปัฏฐาน ในสังยุตตนิกาย มหาวารวรรค ทิลายนะสูตร มีข้อความว่า สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณนิโครธาราม ใกล้พระนครกบิลพัสแคว้นสักกะ ภิกษุมากรูปกระทำจีวรกรรมของพระผู้มีพระภาค ด้วยหวังว่าพระผู้มีพระภาคทรงทำจีวรเสร็จแล้ว จักเสด็จหลีกไปสู่ที่จาริกโดยล่วงสามเดือน ครั้งนั้นพระเจ้ามหานามศากยราชทรงทราบ จึงเสด็จไปเฝ้ากราบทูลถามว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เรื่องนี้หม่อมฉันยังไม่ได้ฟัง ยังไม่ได้รับมาเฉพาะพระพักตร์พระผู้มีพระภาคว่า อุบาสกผู้มีปัญญา พึงกล่าวสอนอุบาสกผู้มีปัญญา ป่วยได้รับทุกข์เป็นไข้หนัก นี่ก็เป็นเรื่องที่พระเจ้ามหานามศากยราชใคร่ที่จะได้ทราบด้วยพระองค์เอง ในเรื่องของการที่มีบุคคลที่ป่วย แล้วก็อุบาสกผู้มีปัญญาควรจะปลอบอุบาสกผู้มีปัญญาว่าอย่างไร เพราะเหตุว่าเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยนั้นก็เป็นเรื่องที่หลีกหนีไม่พ้นแน่ เพราะฉะนั้นเมื่อเกิดขึ้นแล้วอะไรจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้นั้น พระผู้มีพระภาคตรัสตอบมีข้อความว่า อุบาสกผู้มีปัญญา พึงปลอบอุบาสกผู้มีปัญญา ป่วยได้รับทุกข์เป็นไข้หนัก ด้วยธรรมะเป็นที่ตั้งแห่งความเบาใจสี่ประการว่า ท่านจงเบาใจเถิดว่า ท่านมีความเลื่อมใสอันไม่หวั่นไหวในพระพุทธเจ้า ในพระธรรม ในพระสงฆ์ มีศีลที่พระอริยเจ้าใคร่แล้วไม่ขาด เป็นไปเพื่อสมาธิ พอจะเบาใจได้ไหมคะ เวลาป่วยไข้ ว่าเป็นผู้ที่ไม่หวั่นไหว ในพระพุทธ ในพระธรรม ในพระสงฆ์ หรือว่าอย่าง นี่เป็นอุบาสกผู้มีปัญญา เพราะฉะนั้นก็จะต้องมีการรู้ความเข้าใจในธรรมะ พระผู้มีพระภาคตรัสต่อไปว่า เมื่อปลอบอุบาสกผู้มีปัญญาผู้ป่วยดังนี้แล้ว พึงถามว่า ท่านมีความห่วงใยในมารดาและบิดาอยู่หรือ ถ้าเขากล่าวว่า ยังมีความห่วงใยในมารดาและบิดาอยู่ ก็พึงกล่าวกับเขาว่า ท่านผู้เช่นกับเรา ซึ่งมีความตายเป็นธรรมดา ถ้าแม้ท่านจักกระทำความห่วงใยในมารดาบิดา ก็จักตายไป ถ้าแม้ท่านจักไม่กระทำความห่วงใยในมารดาและบิดา ก็จักตายไปเหมือนกัน ขอท่านจงละความห่วงใยในมารดาและบิดาของท่านเสียเถิด นี่เป็นของธรรมดา ซึ่งก็เกี่ยวเนื่องกันในชีวิตประจำวัน ในคราวก่อนที่ได้กล่าวถึงแล้ว คือญาติปริโพธะ ความห่วงใยความกังวลในผู้ที่มีความสนิทสนมใกล้ชิดเกื้อกูลอุปการะกัน เช่นบิดามารดาบุตรธิดาก็ดี ก็เป็นความห่วงใยเป็นความเพลิดเพลิน ซึ่งท่านก็อาจจะคิดว่าเป็นเครื่องกั้นของการเจริญสติปัฏฐาน ความพึงพอใจก็เป็นเครื่องกั้น ครั้นอาพาธได้รับความทุกข์เป็นไข้หนัก ก็จะให้เป็นเครื่องกั้นอีก แล้วใครจะหนีพ้นความยินดีความไม่ยินดี ซึ่งมีอยู่เป็นประจำทุกวันทุกวันในลักษณะที่ต่างกัน เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าจะเป็นอุบาสกผู้มีปัญญา ซึ่งท่านผู้นั้น เข้าใจธรรมะได้เจริญสติ แต่แม้กระนั้นเวลาที่ป่วยไข้ก็ยังต้องอาศัยธรรมมีกถา คำพูดในเรื่องธรรมะที่จะเป็นประโยชน์เกื้อกูลให้น้อมนำธรรมะประพฤติปฏิบัติในขณะนั้น เช่นในขณะที่ป่วยไข้ก็อาจจะระลึกไม่ได้ ถึงแม้ว่าจะเคยเจริญสติ เพราะเหตุว่าการเจริญสติ รู้ลักษณะของสิ่งที่ปรากฏแล้ว ก็แล้วแต่ว่าขณะใดสติเกิดขึ้น ก็พิจารณารู้ลักษณะของสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น กำลังปรากฏในขณะนั้น เพราะเหตุว่าถ้าเป็นเรื่องของสติพละ เป็นเรื่องของปัญญาพละ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นปกติ การเห็นตามปกติ เห็นแล้วจะชอบไม่ชอบจะรู้ความหมายจะคิดนึกจะมีการได้ยินต่อไปจะมีสุขมีทุกข์ต่างๆเกิดขึ้นเป็นปกติ แต่ปัญญาที่รู้ชัดเป็นพละที่ทำให้รู้สิ่งที่สติกำลังระลึกขณะใดก็ได้แล้วไม่ยึดถือว่าเป็นตัวตน ไม่ว่าจะเป็นโลภะหรือโทสะหรือโมหะ หรือว่าสุขเวทนาทุกขเวทนาอุเบกขาเวทนาตามปกติธรรมดาจริงๆ แต่เพราะเหตุว่าปัญญารู้แล้วเป็นพละแล้ว เพราะฉะนั้นเวลาที่สติระลึกที่นามหรือรูปชนิดใด ก็ไม่ยึดถือละความยินดีความต้องการในนามนั้นในรูปนั้น เพราะฉะนั้นผู้ที่เจริญสติ ไม่ใช่ว่าจะถึงจุดหมายปลายทาง คือพระนิพพานที่ดับกิเลสโดยง่าย เจริญเนืองเนืองเจริญบ่อยๆ ปัญญาเพิ่มขึ้นรู้ชัดมากขึ้น และสติเกิดขึ้นขณะใด ปัญญาก็รู้ลักษณะของสิ่งนั้นเพิ่มขึ้นอีก ละคลายมากขึ้นอีก เพราะฉะนั้นจึงต้องมีชีวิตตามปกติธรรมดา แต่อาศัยการฟังเพื่อจะให้น้อมระลึกถึงสภาพธรรมะนั้นถูกต้องตามความเป็นจริง อย่างผู้ที่เจริญสติปัฏฐาน เจริญเป็นปกติ ในชีวิตประจำวัน มีความผูกพันในบิดามารดา ในญาติสาโลหิตไหม ตามปกติธรรมดามีไหม ไม่ว่าจะเป็นบิดามารดา เป็นบุตรธิดา เป็นญาติสาโลหิต ความผูกพันก็ต้องมี แต่ว่าผู้นั้นเป็นผู้กำลังเจริญสติ เป็นผู้ที่ควรจะมีสติระลึกรู้สภาพธรรมะที่เกิดขึ้นกับตน เพราะอาศัยเหตุปัจจัยจึงได้เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเวลาที่ได้รับทุกขเวทนา เพราะอาพาธ เพราะป่วยไข้ ความผูกพันนั้นหมดไปไหมคะ ไม่หมดใช่ไหมคะ ก็เหมือนปกติธรรมดา และบางท่านเวลาที่เจ็บหนัก ก็ผูกพันในบิดามารดา ในบุตรธิดามาก ไม่ต้องการที่จะพลัดพรากจากไปเลย ความเยื่อใย เป็นนามเป็นรูปที่เกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัย เพราะฉะนั้นอุบาสกผู้มีปัญญาจึงควรที่จะปลอบอุบาสกผู้มีปัญญาผู้ป่วยว่ามีความห่วงใยในมารดาและบิดาอยู่หรือ ถ้าเข้ากล่าวว่ายังมีความห่วงใยในมารดาและบิดาอยู่ พระผู้มีพระภาคตรัสว่าพึงกล่าวกับเขาว่า ท่านผู้เช่นกับเราซึ่งมีความตายเป็นธรรมดา ถ้าแม้ท่านจักกระทำความห่วงใยในมารดาบิดาก็จักตายไป ถ้าแม้ท่านจักไม่กระทำความห่วงใยในมารดาและบิดาก็จักตายไปเหมือนกัน บางทีผู้ที่ป่วยก็อาจจะเป็นห่วงมาก ห่วงมารดาห่วงบิดา แต่ว่าถึงจะห่วงหรือไม่ห่วงก็ต้องตายแน่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นไหนๆหรือยังไงยังไงก็จะต้องตายแน่ๆแล้ว ห่วงดีหรือไม่ห่วงดี ห่วงก็ต้องตาย ไม่ห่วงก็ต้องตาย และไม่ว่าจะเป็นมารดาบิดา หรือบุคคลหนึ่งบุคคลใดที่เคยประสบพบเห็นกันมาในโลกที่ยังมีชีวิตอยู่นี้ ถึงคราวที่จะพลัดพราก ทุกสิ่งทุกอย่างที่กำลังปรากฏ เหมือนกับความฝัน เพราะเหตุว่าบุคคลนั้น มีอะไรบ้างที่ยังเหลืออยู่ ไม่มีเลยสักอย่างเดียว รูปของบุคคลนั้นก็ไม่มีเหลืออยู่ นามที่จะปรากฏความเป็นบุคคลนั้นที่จะเหลืออยู่ ก็ไม่มี ไม่มีเลย เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผ่านไปแต่ละขณะ เป็นอดีตที่เหมือนกับความฝันจริงๆ แต่ถ้าตราบใดยังไม่จากโลกนี้ไป ยังเห็นอยู่ ยังได้ยินอยู่ ก็เหมือนกับความจริง เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าเป็นบิดามารดา ก็เหมือนความฝันเหมือนกัน ถ้าพลัดพรากจากไปแล้ว ไม่มีอีกแล้ว ที่จะได้เห็นหรือว่าจะได้พบ จะได้ประสบเป็นบิดามารดาอีกต่อไป ก็เป็นบิดามารดาในภพนี้ในชาตินี้ แล้วต่อไปก็แล้วแต่ภพภูมิข้างหน้าของบุคคลนั้น ว่าจะไปเป็นบุตรธิดาของผู้ใด ในภพภูมิใดในชาติใด ชาติที่แล้วก็เป็นเหมือนกับความฝันจริงๆ ซึ่งอาจจะไม่รู้ อาจจะระลึกไม่ได้ อาจจะลืมหมด ไม่สามารถที่จะเกิดในภูมิที่จะระลึกรู้ได้ แต่ภพภูมิใหม่ที่กำลังประสบ ที่กำลังพบ ที่กำลังเห็นอยู่ ก็เป็นปัจจุบันอีก จนกว่าจะพลัดพรากจากภูมินั้นเมื่อไหร่ ก็เป็นความฝันไปอีกภูมิหนึ่ง เหมือนกัน เพราะฉะนั้นผู้ที่เข้าใจประโยชน์ อย่างเวลาที่เจ็บไข้ได้ป่วยมาก ก็ควรที่จะได้มีผู้ปลอบ หรือว่าชวนให้ระลึกถึงความจริงว่า ถึงจะห่วงหรือไม่ห่วง ก็ต้องตาย ถ้าเขากล่าวว่า ละความห่วงใยในมารดาและบิดาแล้ว พระผู้มีพระภาคตรัสว่า พึงถามเขาอย่างนี้ว่า ยังมีความห่วงใยในบุตรและภริยาอยู่หรือ อาจจะละความห่วงในมารดาบิดาผู้สูงอายุแล้ว แต่ก็ยังมีความเยื่อใยห่วงกังวลในบุตรและภริยาอยู่ ซึ่งถ้าเขากล่าวว่ายังมีความห่วงใยในบุตรและภริยาอยู่ ก็พึงกล่าวกับเขาว่า ท่านผู้เช่นกับเราซึ่งมีความตายเป็นธรรมดา ถ้าแม้ท่านจักกระทำความห่วงใยในบุตรและภริยาอยู่ ก็จักตายไป ถ้าแม้ท่านจักไม่กระทำความห่วงใยในบุตรและภริยาอยู่ ก็จักตายไปเหมือนกัน ขอท่านจงละความห่วงใยในบุตรและภริยาของท่านเสียเถิด ไม่ให้ห่วงใครทั้งนั้นแล้ว ไม่ว่าจะเป็นมารดาบิดาบุตรภริยาก็ตาม ถึงคราวที่ควรจะได้รู้สภาพความจริง ก็ควรที่จะเจริญปัญญารู้สภาพความจริง ดีกว่าที่จะเอาความห่วงใยความกังวลความผูกพันนั้นมาเป็นเครื่องกั้นภพคติต่อไปไม่ให้ไปสู่สุคติภูมิเพราะเหตุว่าถ้าเกิดความห่วงใยแล้วล่ะก็ ไม่ได้ละความเห็นผิดว่าเป็นตัวตนก็ไม่มีใครรู้แน่ว่าภพภูมิต่อไปจะเป็นภพไหนภูมิไหนแต่ว่าถ้าผู้นั้นละความเห็นผิดไม่ยึดถือนามรูปมาเป็นตัวตนผู้นั้นก็จะไม่เกิดในอบายภูมิอีกต่อไป ถ้าเขากล่าวว่า ละความห่วงใยในบุตรและภริยาแล้ว พระผู้มีพระภาคตรัสว่า พึงถามเขาอย่างนี้ว่า ยังมีความห่วงใยในกามคุณห้าอันเป็นของมนุษย์อยู่หรือ รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพารมณ์ในมนุษยภูมิ น่าเพลิดเพลินน่าพอใจ หรือเปล่า สิ่งที่พบเห็นในโลกนี้ ดีนักหรือ หรือว่ายังมีที่ดีกว่านี้อีก เพราะฉะนั้นผู้ที่กำลังจะจากโลกนี้ไปแล้ว ถ้าได้ทำบุญกุศล ที่จะไปสู่สุคติภูมิซึ่งอาจจะไม่ต้องกลับมาเกิดในโลกนี้เพราะเหตุว่าถ้าได้บำเพ็ญบุญไว้มาก ก็คงจะเกิดในภพภูมิที่ประณีตขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าเขากล่าวว่า ยังมีความห่วงใยในกามคุณห้าอันเป็นของมนุษย์อยู่ ก็พึงกล่าวกับเขาอย่างนี้ว่า กามอันเป็นทิพย์ ยังดีกว่าประณีตกว่ากามอันเป็นของมนุษย์ จงพรากจิตออกจากกามอันเป็นของมนุษย์ แล้วน้อมจิตไปในพวกเทพชั้นจาตุมหาราชเถิด นี่เป็นเรื่องของคนที่ยังไม่หมดกิเลส ก็ยังคงต้องการสิ่งที่ดีกว่าอยู่เรื่อยๆไป ถ้าจะจากโลกนี้ไปแล้วก็หวังถึงกามรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะที่ปราณีตยิ่งกว่าโลกนี้ เช่นใน สวรรค์ชั้นจาตุมหาราช ทำไมถึงให้ คลายการที่จะยึดพอใจใน กามของมนุษย์และก็ไปน้อมคิดถึงในชั้นจาตุมหาราช เพื่อไม่ให้เกิดความเสียดายอาลัยอาวรณ์นั่นเอง เพราะเหตุว่ามนุษย์ ก็ยังคงชอบ สิ่งของในมนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพารมณ์ ยังอาลัยอาวรณ์ยังหวงแหนยังปรารถนายังต้องการอยู่ยังไม่อยากที่จะพลัดพรากจากไปง่ายๆแต่ว่าถ้าถึงคราวที่จะพลัดพราก ที่จะไม่ให้อาลัยอาวรณ์ก็ต้องเป็นไปตามลำดับขั้นคืออย่าคิดถึงกามในมนุษย์โลกเลยกามอื่นที่ประณีตกว่านั้นมีเช่นในชั้นจาตุมหาราชเป็นต้น ถ้าเข้ากล่าวอย่างนี้ว่า จิตออกจากกามอันเป็นของมนุษย์แล้ว น้อมไปในพวกเทพชั้นจาตุมหาราชแล้ว พระผู้มีพระภาคตรัสว่า พึงกล่าวกับเขาอย่างนี้ว่า พวกเทพชั้นดาวดึงส์ยังประณีตกว่าพวกเทพชั้นจาตุมหาราช และก็ต่อไปเป็นลำดับ คือพวกเทพชั้นยามายังดีกว่าประณีตกว่าพวกเทพชั้นดาวดึงส์พวกเทพชั้นดุสิตยังดีกว่าประณีตกว่าพวกเทพชั้นยามา พวกเทพชั้นนิมมานนรดียังดีกว่าประณีตกว่าพวกเทพชั้นดุสิตพวกเทพชั้นปรนิมมิตวสวัตตียังดีกว่าประณีตกว่าพวกเทพชั้นนิมมานนรดี พรหมโลกยังดีกว่าประณีตกว่าพวกเทพชั้นปรนิมมิตวสวัตตี ถ้าเขากล่าวว่า จิตของเราออกจากพวกเทพชั้นปรนิมมิตวสวัตตีแล้ว น้อมไปในพรหมโลกแล้ว อุบาสกนั้นพึงกล่าวกับเขาอย่างนี้ว่า ดูกระท่านผู้มีอายุ แม้พรหมโลกก็ไม่เที่ยงไม่ยั่งยืนยังนับเนื่องในสักกายะ ขอท่านจงพรากจิตออกจากพรหมโลกแล้วนำจิตเข้าไปในความดับสักกายะเถิด พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ถ้าเขากล่าวอย่างนี้ว่าจิตของเราออกจากพรหมโลกแล้ว เรานำจิตเข้าไปในความดับสักกายะแล้ว ดูกระมหาบพิตร อาตมภาพไม่กล่าวถึงความต่างอะไรกันของอุบาสกผู้มีจิตพ้นแล้วอย่างนี้กับภิกษุผู้พ้นแล้วตั้งร้อยปีคือพ้นด้วยวิมุตติเหมือนกัน เสียดายไหมคะถ้าจะต้องจากโลกนี้ ยังเสียดาย เพราะฉะนั้นถ้าป่วยหนัก ก็คงจะต้องอาศัยพระสูตรนี้คือคิลายนะสูตร แต่ก็ถ้าไม่เจริญสติปัฏฐานอยู่เรื่อยๆสูตรนี้ก็ไม่มีประโยชน์เหมือนกัน เพราะยังไม่ประจักษ์ในสภาพธรรมะจนกระทั่งไม่หวั่นไหวในพระพุทธในพระธรรมในพระสงฆ์ คือท่านผู้ฟังบอกว่าสงสัยเหลือเกินค่ะ เรื่องบรรดาเทพแต่ละชั้น เช่น จาตุมหาราช ดาวดึงส์ ยามาดุสิตพวกนั้นจะไม่มีจริง มีหนทางที่จะหายสงสัยได้
ผมไม่คิดเห็นในโลกเราเนี่ย มีความวุ่นวายมากมายเรื่องทำมาหากิน เรื่องทุกโศกโรคภัย จะปฏิบัติธรรมก็ไม่สนิทสนมเพราะว่าไม่สะดวก นี่ก็ทำบุญทุกครั้ง เป็นทานศีลภาวนาดี เป็นตั้งใจขอให้ไปเกิดในชั้นดาวดึงส์เขาได้ทราบว่าฉันไม่รักนี่ มีสลาสุธรรมสภา สำหรับศึกษา ธรรมะที่สูง แล้วก็ จะตัดกังวลในเรื่อง ทำมาหากินก็มีของคิด แล้วก็จะตัดกังวลในโรคภัย มีโรคภัยต่างๆถ้าไม่มีคนพาล คนเจโตด้วย จะสะดวกกับ การปฏิบัติธรรมนั่นแหละ เราจะคิดอย่างนี้จะสมควรไหม
คิดดีนะคะ ผลดีแน่ค่ะ แต่เหตุต้องดีด้วย คือหวังผลที่ดี หวังว่าเมื่อจากโลกนี้ไปแล้ว ซึ่งแสนจะยุ่งนะคะ โลกนี้ยุ่งมาก ก็ขอให้ได้ไปสู่ดาวดึงส์เทวโลก ความคิดอย่างนี้จะดีไหม เป็นผลที่ดี แต่การที่จะได้รับผลที่ดีอย่างนี้ ก็ต้องเหตุที่ดีด้วย เพราะฉะนั้นเหตุนี้สำคัญมาก ทุกท่านจะหวังผลอะไรก็ได้ในชีวิต แต่ก็ควรจะได้ทราบด้วยว่าผลที่ดีอย่างที่หวังนั้นจะเกิดขึ้นได้เพราะเหตุอย่างไร ถ้ายังคงหวังผลที่ดีเสมอไม่มีใครหวังผลที่ไม่ดีเลย แต่เหตุไม่ดีก็ไม่สมความหวัง คือจะต้องเข้าใจเรื่องเหตุผลด้วย จากสูตรนี้ก็คงจะเห็นได้นะคะ ว่าแม้ผู้ที่เป็นไข้หนัก ก็เจริญสติปัฏฐานได้ ละสักกายะได้ แต่การที่จะละได้นั้นไม่ใช่ว่านึกละ พอได้ฟังก็นึกละ สักกายะ ขันธ์ห้า ไม่ยึดมั่น ไม่ถือมั่น ไม่ใช่ตัวตนแล้ว ไม่เป็นไปอย่างที่คิดเลยค่ะ เพราะเหตุว่าการที่จะละได้จริงๆนั้นต้องอาศัยเหตุ คือการเจริญปัญญาที่เกิดพร้อมกับสติ ระลึกรู้ลักษณะของขันธ์ห้าที่กำลังปรากฏ ทางตาหรือทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ เนืองเนืองบ่อยๆ จนกว่าปัญญานั้นจะเจริญคมกล้ารู้ชัด แล้วจึงจะละได้ มีอีกสูตรหนึ่ง ซึ่งเป็นสูตรที่ยาว แต่ว่ามีความไพเราะสำหรับท่านที่สนใจจะได้ฟังพระธรรม ที่มีแสดงไว้ในพระไตรปิฎก ในมัชฌิมนิกายมัชฌิมปัณณาส มาคันธิยสูตร มีข้อความว่า สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับบนเครื่องลาด อันลาดด้วยหญ้า ในโรงบูชาไฟของพราหมณ์ภารทวาชโคต ใกล้นิคมของชาวกุรุ อันชื่อว่ากัมมาสธรรมะ ในกุรุรัฐ ตอนเช้าเสด็จเข้าไปบิณฑบาตยังกัมมาสธรรมมานิคม ภายหลังพัดเสด็จเข้าไปยังป่าแห่งหนึ่ง เพื่อประทับพักกลางวันณโคนไม้แห่งหนึ่ง มาคันดิยะปริพาชกเดินเที่ยวไปมาแก้เมื่อย เข้าไปถึงโรงบูชาไฟของพราหมณ์ภารทวาชโคต แล้วก็สนทนากันเรื่องเครื่องลาดหญ้าที่ปูไว้แล้วสำหรับพระผู้มีพระภาค มาคันดิยะปริพาชก ก็ถามว่าเครื่องลาดหญ้านั้นเป็นของผู้ใด ซึ่งพราหมณ์ภารทวาชโคตก็กล่าวตอบว่าปูลาดไว้สำหรับพระผู้มีพระภาค มาคันดิยะปริพาชก กล่าวกับภารทวาชพราหมณ์ว่า การที่ได้เห็นที่นอนของท่านพระโคดม ผู้กำจัดความเจริญนั้น ชื่อว่าได้เห็นชั่ว นี่เป็นความคิดของ มิจฉาทิฏฐิ ซึ่งภารทวาชพราหมณ์ก็ได้กล่าวว่า กษัตริย์ที่เป็นบัณฑิต พราหมณ์ที่เป็นบัณฑิต คฤหบดีที่เป็นบัณฑิต สมณะที่เป็นบัณฑิต พากันเลื่อมใสยิ่งนักต่อท่านพระโคดม